โรงเรียนบ้านล่องพวนตั้งอยู่หมู่ หก ตำบลคูหา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ดำเนินการก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มีพื้นที่จำนวน ยี่สิบสี่ ไร่ สาม งาน ห้าสิบสาม ตารางวา โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยในปีการศึกษา สองห้าหกแปด มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านล่องพวนได้ดำเนินโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีต และเริ่มนำระบบสมาร์ทฟาร์มเข้ามาใช้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและคนในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันสร้างแปลงเกษตรในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเกษตร อีกทั้งนักเรียนได้ฝึกการเรียนรู้ ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาร่วมดำเนินการจัดการเรียนรู้ และมีฐานการเรียนรู้จำนวน สิบ ฐานการเรียนรู้ โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาในการดำเนินงาน เช่น การให้อาหารปลาโดยใช้เครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติ การรดน้ำพืชอัตโนมัติผ่านสมาร์ทโฟน การเพาะถั่วงอกอัตโนมัติด้วยระบบน้ำวน การให้น้ำเห็ดอัตโนมัติผ่านสมาร์ทโฟน เป็นต้น ความจำเป็นในการขอรับทุนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จากการดำเนินโครงการที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านล่องพวนได้เห็นถึงความสำคัญ และประโยชน์จากการนำกิจกรรมทางเกษตรในโรงเรียน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันโรงเรียนยังขาดงบประมาณในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ และขยายพื้นที่ในการเพาะปลูก รวมถึงขาดเครื่องมือทางเทคโนโลยีบางส่วน ที่จำเป็นในการพัฒนาระบบสมาร์ทฟาร์มให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น ระบบน้ำหยดพลังงานแสงอาทิตย์ โรงเรือนปลูกผักปลอดสารพิษ ถังหมักปุ๋ยอินทรีย์ ความพร้อมในการดำเนินโครงการ โรงเรียนบ้านล่องพวนมีความพร้อมทั้งทางด้านบุคลากร และพื้นที่ในการดำเนินโครงการ มีพื้นที่ในการทำการเกษตรจำนวน สอง ไร่ หนึ่ง งาน พร้อมระบบน้ำเบื้องต้นที่สามารถต่อยอดเป็นระบบสมาร์ทฟาร์มได้ทันที คณะครูและนักเรียนมีประสบการณ์ในการดำเนินกิจกรรมเกษตรอยู่แล้ว และได้รับสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อย และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตำบลคูหา นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีแผนงานดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนตั้งแต่การวางแผน จัดการพื้นที่ การจัดสรรฐานการเรียนรู้ การจัดอบรมความรู้พื้นฐานด้านเกษตร การเพาะปลูก และการแปรรูปผลผลิต เพื่อให้ผลผลิตจากโครงการสามารถนำมาใช้ในการประกอบอาหารกลางวันได้จริงอย่างต่อเนื่อง